ตอนนี้เป็นหน้าที่ของสาวแสงจันทร์ต้องขึ้นไปเอามะขออยู่พูนอยู่ปลายพู้น โอ้ ดกขนาด กูปูกูดปูดอยู่นี่ กินนี่มีคำยาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บเลยกินมะขอ หลังจากกินข้าวเทงแล้วเรียบร้อย ซุมเฮากะพาเดียวไปเอามะขอมากินส้มได้บัดนี้ กินอยู่เถงหน้าน้อยนี่ละ อยู่หบไม้นี่ กินกับเจียวปลาแดะแซ่บแซ่บ พูนกกมะขอก่อน โอ้ สูงแต่ต้น ตอนนี้เป็นหน้าที่ของสาวแสงจันทร์ต้องขึ้นไปเอามะขออยู่พูนอยู่ปลายพู้น นี่แหละ แถวผู้ไทเฮาผู้ยาวผู้หญิงเขาก็ขึ้นกกไม้เก่ง วัยรุ่นเขา
กกหน้าแม่งแข้ง แม่งแข้งแบบนี้แข้งมีปี
ตอนนี้เมื่อยแม่นแล้วก็เลยเมื่อเอาผามาห่านเอางามันมานี่ สาวแสงจันทร์ห่านลงมาละงาหนึ่งนี่ งามีเยอะไปเลย น่าจะพอเลยนะเด้อบุญนี่ หลายเติบ
มันกระโดด
พอบ่กงนี่
เอาว่าจะเอาอีก
เอาอีกหน่อยหนึงเนาะ
เอาปีเดียวมันน้อยเดียวได้น้อยเดียว
เอางาน้อยเอาสั่น เอาอีกงาน้อยน่าจะพอ
กินได้หรือบ่ได้
ขอพัก โอ้ คือสาวแสงจันทร์นี่ก็มืดด้วย
โอ้ ดกขนาด กูปูกูดปูดอยู่นี่ สองงานี่ก็พอแล้ว โอ้สาวแสงจันทร์นี่เก่งเลยนะ ลาวได้เป็นผู้ขึ้นเมื่อกี้นี่ โอ้ได้เครื่องกระตาแล้วนะตอนนี้เนี่ยได้หลายเต็มแล้วนี่ ตอนนี้สุกงกำลังแปลงแก้วแปลงปลาแดะ กินก็มาขอนั่น มาหลายๆนี่ซ้ำสิกิน ต้องเสิร์ฟพะแนวอากง
เสิร์ฟเกลือแป้งโน่แล้วก็ผักเทมน้ำตาล
อ๋อ
คือใครก็เสิร์ฟ
น้ำตาลนี่ป้าไม่ได้น้ำตาลเนาะกินส้มเนี่ย
กินส้มกินคือน้ำตาล
ผักเทมกับน้ำตาลนี่ป้าไม่ได้นะ ผักเทมเนี่ยต้องเสิร์ฟหลายกว่าหมู่บ่หรือนะเด้อ จะงีมผักเทม
เสิร์ฟสองนิ้ว
ขันเฮากินส้มนี่มะขวิดดิบก็มะขวิดสุกก็มะขวิดห้าวสามอย่างนี่ตัวเลยแซ่บกว่า
คิดห้า
กินห้าวพุ่นบ่
มาคิดห้าวกับแซ่บอยู่ห้าวเสือมักมาคิดซุก
คิดสุกมันตำง่ายบ่มันเละไวบ่
แผลเมืองฟ้านั่นดียังไม่ได้ไปที่ เขาพายด้วยกันให้กัน
สะพานไทยพุ่น
อ่าสัก
โอ้ต้องเสิร์ฟปลาแดะนี่เนาะยังแซ่บบ่
ไปแดะปูตัวนั้นไปแดะตัวนั้นบีแซ่บ
ปลาแดะบ้านเฮาได้จ้ะมันมีค่อยมีบ่
มันบีแซ่บ
บีแซ่บ
มันเหม็นแน่งแล้ว
แบบว่ามันหึง
เหิงแล้วก็มันย่าเหม็นมันย่าแซ่บ
มันหึงโพดละบ่ เป็นปลาแดกขี้หลาแล้วเนาะ ปลาแดกขี้หลาบีแซ่บละสู้ปลาแดกปรุงปลาแดกในเมืองไม่ได้แล้วบัดนี้
เข้าไปไทยนะ
มันขนาดนี้น้ำตา
ตอนนี้ซุมเฮาต้องเพิ่มน้ำตาลอีกมันยังมีหวาน กินส้มบ่ต้องให้หวานๆแน่ มันยังแซ่บ
เอาไม้มาลงนี่เดียว
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มากินส้มมาขออยู่พี่ อยู่เถียงไห้เถียงหน้าพี่ละตอนเทงๆแบบนี้ หลังจากกินข้าวเทงแล้วก็ต่อโดยมาขอ
ขึ้นโน่นเนี่ย
นี่ แซ่บเลยนะ เป็นเรื่องกล่องแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
กินทั้งอันนั้นบ่กินทั้งเปอะมันบ่เปอะมันยำได้ยำบ่กินน้ำบ่
ไม่ได้ย่ำแกะแต่อื่นน้อยมัน
อื่นแต่น้อยมันยังเดียว
กินแต่น้อยมัน
อย่ามันยำเปอะมันแห้งแซ่บ
มีแต่ตำมากเปิด
บางคนก็กิน
แสงจันทร์ได้สั่งกินบ่เปอะมันนะ
มีแต่ต่ำซึ่ง
อ๋อก็ถ้าสมมติว่าการถ้าตำเนี่ยคือต้องเอาเปอะมันเท่านำบ่
แบบมันให้ผาดๆเลย สมๆผาดๆ
พ่อแม่พี่น้องอยู่พูน อยู่บ่อนอื่นพวกก็ได้กินดุอยู่บ่ส้มมาขอเนี่ย แถวซุมเฮาในดำให้ดำหน้าแล้วมาขอมันก็กำลังสุกคักนี่ แต่ละคนก็กินดุแล้ว ส้มมาขอเนี่ย ส่วนหลายซุมโตกินส้มพะแน่จ้ะ
เอาเสือมากินส้มมาต้อง
ส้มมาตองผู้ กับตำมะฮุ่งบ่
ตำมะฮุ่งกับกินดูอยู่
ตำมะฮุ่งแห้งกินดุเนาะ แสงจันทร์ได้แสงจันทร์กินปะดุ
ตำห้อง
อ๋อตำมะฮุ่งปะดุ มาขอนี่ได้จ้ะได้กินดุอยู่บ่
ไม่สุกิน
มันหากระซุกเนาะ นับแต่นี้ต่อไปเธอคือกินดุแต่แบบมันบอกมันเริ่มสุกคักแล้วเด้ คักอะไรเนี่ย ก็ยำเปิมหัวนำน้อยนึงหนึ่งแสบ มันขอโเยอะๆทั้งหมด เต็มปะเต็มคำเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้แห้งฝาแพทย์ตัวนี้
แบบนึง
นี่
นี่คือกินมาไฟมาแผ่นนี่
นะก็
โน่นแต่อาจจะพาทิม คักเด้
ที่มันได้ใช่ไหม
แซ่บ ที่ทำไมใช่ไหม แซ่บ
หมดตะกะเบกู
ยังขาดข้าวไหม้บ่ ปกตินะชุมโตนะต้องเจอข้าวไหม้นะบ่
เกิดทำไมอย่างแซ่บมัน
คันเจอข้าวไหม้นะเฮินเป็นนั่นเลยวะ
แบบพอมันเหนียวๆเขาคุยแล้วก็ ติดมาคอมันเป็นมัน
ทั้งมันน้ำทั้งเหนียวเหนียวน้ำ แซ่บแบบนี้นี่ กินเสื้อกคักก็นะนั่งเสื้อกคักก็ได้พ่อแม่พี่น้องบัดนี้
อืมกินพบสองเลย
กินเปิ้มเขานำแซ่บ เปิ้มอันนี้ต้องยำเขานำทุกครั้งยำน้อยนึง กินนี่มีคำยาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บเลยกินมาก่อน
แนวนั้น
นี่ เฮ็ดแบบนี้ครับเอาไปตำเอาเลยแซ่บกว่า
เราจะกินแบบไม่ เอาบีมาตับ
กินแบบนี้แซ่บกว่าเนาะ เราจะได้เผ็ดจะได้แบบเลย หลายสำเร็จเราก็คุยเอาเองได้มั้ง ครับครับ ตอนนี้นะสาวแสงจันทร์ก็อิ่มละ ยังแต่คอยกับสกงกินอยู่ตอนนี้ นั่นเลยกับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อเดี๋ยวใหม่ ขอพบกับเจอนำสุคนเด้อที่ติดตามรับชมทุกคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิป เดี๋ยวรอชมว่าคลิปหน้าซุมเฮาสิเฮ็ดไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีก เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อเดี๋ยวใหม่เด้อ คนที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่ทันได้กดติดตามให้ข้อย ฝากกดติดตามให้ข้อยนำเด้อ โอเค กดหม่องนี้เลย หม่องรูปข้อยเลย โอเค กดหม่องนี้แล้ว ขอบใจหลายๆ หรือสิเบิ่งคลิปอื่น ซ้ายหรือขวา ตามที่เจ้ามักเลย คลิกเลย